เมื่อความเป็นธรรมที่ย่ากับปู่เคยสอนว่าศักดิ์สิทธิ์ถูกใครบางคนมันยีมันย่ำมันเหยียบจนไม่มีความหมาย คนตายก็ตายฟรีไปเหอะคนทำดีไม่ได้ดีทนจำยอมให้คนเลวๆเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์บางคนถูกกฎหมายช่วยไม่ได้ก็กลายเป็นแพะเงินตรานั้นมาเสมอเวรกรรมไม่เคยได้คืนสนองตามหลักคันลองของธรรมเงินมากองเป็นกอบเป็นกำ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง เจ้าข้าเอ๋ยบ้านเมืองมีคือมีแปะแต่บุคคลเลือกที่จะข้ามทำตามสันดานเจ้าของไม่สนใจใยดีไอ้คนข้างล่างทนกันไปตามบาปตามกรรมนานวันยิ่งตอกยิ่งย้ำ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง โธ่เอ๋ย เมื่อโลกใบนี้ไม่สมประกอบเพราะว่ามีบางคนชอบเอาปงเอาเปรียบคนจน โธ่เอ๋ยคงจะทำได้เพียงแค่บ่น เมื่อความเป็นจริงความเป็นธรรมความเหลื่อมล้ำความเป็นมนุษย์มันอยู่ที่คนข้างบนจะใช้ ยุติความเป็นธรรมที่มีแต่จอมปลอมยุติความเป็นธรรมเพื่อพวกพ้องยุติความเป็นธรรมที่สวมใส่กันด้วยสีเสื้อ ยุติความเลวทรามด้วยกฎหมายยุติการเปลี่ยนคนให้เป็นวัวเป็นควายยุติการทำลายกฎหมายด้วยกฎหมาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยโอ้เอ้ยโอ้โอ้ โอ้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  โธ่เอ้ย เมื่อโลกใบนี้ไม่เคยสมประกอบ เพราะว่ามีบางคนชอบเอาปงเอาเปรียบคนจน โธ่เอ้ย คงจะทำได้เพียงแค่บ่น เมื่อความเป็นจริงความเป็นธรรมความเหลื่อมล้ำความเป็นมนุษย์มันสุดแต่คนข้างบนจะใช้ ยุติความเป็นธรรมที่มีแต่จอมปลอมยุติความเป็นธรรมเพื่อพวกพ้องยุติความเป็นธรรมที่สวมใส่กันด้วยสีเสื้อ ยุติความเลวทรามด้วยกฎหมาย ยุติการเปลี่ยนคนให้เป็นวัวเป็นควาย ยุติการทำลายกฎหมายด้วยกฎ ยุติความเป็นธรรมที่มีแต่จอปลอม ยุติความเป็นธรรมเพื่อพวกพ้อง ยุติความเป็นธรรมที่สวมใส่ด้วยสีเสื้อ ด้วยสีเสื้อ ยุติความเลวทรามด้วยกฎหมาย ยุติการเปลี่ยนคนให้เป็นวัวให้เป็นควาย ยุติการทำลายกฎหมายด้วยกฎหมาย ไม่มีอยู่จริง